จะทันไหมเนี่ย จะโชว์ต้ม สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐจะมาตำเอ่อส้มตำถ้ามีมะละกออยู่หน่อยนึงแล้วก็มีน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะคะพริกแห้ง มะนาวแล้วก็มะเขือเทศที่มีอยู่นะเอ่อ กระเทียมนะคะแล้วก็พริกแห้งและพริกสด เดี๋ยวถ้าให้เบิ่งนะคะจะไม่พูดมากนะคะ แดดส่องมาทางนี้ไม่รู้ ไม่รู้จะเห็นไทยรัฐไหมเพราะว่ามันเช็คลำบากสายตาไทยรัฐก็ไม่ค่อยดีโอเคนะคะเพราะแดดมันเหมือนกับส่องอยู่ใกล้ตรงนี้เดี๋ยวบังแดดให้ดู คุณก่อนได้ค่ะได้ค่ะได้ นะคะแล้วก็เอาพริกลงไปในครกอย่างนี้ <laughs> ตำแล้วว่าตำมันบักฮุ้งให้เบิ้งค่ะ ก็บรรยากาศวันนี้คนเดินออกกำลังกายเยอะ ไทยรัฐไม่ค่อยได้ไปไหนกับใคร ก็ได้เห็นหิมะอยู่ข้างบ้านนี่ค่ะไม่ค่อยแฟนไม่ได้พาไปไหน นะคะแล้วก็ เขาใส่บักฮุงไปจักหน่อยค่ะนี่ก็มีบักฮุงไข่กินกับส้มตำง่ายๆเลยวันนี้ค่ะแต่ว่าไทยรัฐทอดไข่ลูกแล้วไทยรัฐตำให้ลูกไปชุดหนึ่งแล้วนะคะมะละกอแต่ตำไม่เผ็ด แต่นี่ถือว่าเผ็ดไม่รู้พริกกี่เม็ดไม่ได้นับ มาตำข้างนอกนี่ค่ะกับบรรยากาศที่มันเป็นแดดการตำ น้ำปลาค่ะเดี๋ยวไปเอาน้ำปลาก่อนนะคะโอ้ยงานเข้าช่างตำ ไม่แอบถ่ายหนูเหรอหนูถ่ายกลับไป <laughs> ไปเอาน้ำปลาก่อนเนี่ยไปเอาน้ำปลาเนี่ยจะมา <laughs> แล้วต้องถ่ายกลับเมื่อกี้ลืมน้ำปลาเนาะขยับมา โอ้ยอันนี้ก็หลุดมันหลวมมีน้ำปลา เราจะใส่อย่างก่อนดิใส่อย่างก่อนก็ได้ดอกเอาเขาตำเอาเอง <laughs> ครั้งนี้เราใส่บักฮุงไปก่อนนะคะบักฮุงมันจะแข็งๆนิดนึงนะคะมะละกอมันแข็งเท่านี้ นะคะ ก็ใส่ลงไปในตรงนี้ จะปาดบัก เราเขาก็จะปาดอันบักบักเล่นค่ะบ้านไทยรัฐเอิ้นบักเล่นนั่นนี่ค่ะ บักเขือเทศก็คือบักมะเขือเทศคือบักเลนบ้านไทยรัฐนะคะมีอันโรงงานบักเลนนำเด้อยู่หนองคายนะคะอยู่ศรีเชียงใหม่ แล้วก็เคยไปทำครั้งหนึ่งตอน ระยะสั้นทำไม่นานนะคะ ก็ไปฮ่องกงก่อนพอดี ก็เลยไม่ได้ทำนาน วิ่งตามเขาไปฮ่องกงก่อน <laughs> เห็นเขาสวยมาเที่ยวบ้าน <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่ตามไปพวกเงินทองอะไรหรอกเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมคะ มะนาวค่ะใส่ลงไป ปาดมะเขือเทศใส่หมดแล้ว ทีนี้ โอเค ไทยรัฐล้างมะนาวแล้วนะคะ เข้าไปใกล้ก่อน ใส่ปลาร้าสักสาม อันนี้ผงชูรสนะคะไทยรัฐไม่ใส่น้ำตาล ผงชูรสก็ใส่ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ใส่ลงไปรวด ป้าเป็นแต่แซ่บอยู่แล้วเนี่ย เนี่ยมันต้องตำเผ็ดๆเมื่อกี้ไทยรัฐตำให้ลูกมันไม่เผ็ดไทยรัฐใส่พริกประมาณสี่เม็ด ตื่นมาก็ได้กินข้าวไงค่ะไทยรัฐก็ทำให้ลูกก่อนกับผัวก่อนก่อนที่จะมา <laughs> ตำครกต่อไปของตัวเองนะคะ เห็นไหมคะ ไทยรัฐจะให้ดูเดี๋ยวจะตักให้ดูนะคะ ตำส้มตำแบบง่ายๆเมื่อกี้มันไม่พอมะนาวเนาะ แล้วปลาแดกใส่มันเหมือนรส ใส่น้ำปลาลงไปอีกหน่อยนึงเมื่อกี้มันไม่ได้ค่ะ แล้วต้องมาตั้งข้างล่างลมมันพัด เดี๋ยวเรามีด ไม่ใช่โชว์อะไรนะโชว์กับบรรยากาศแบบนี้ค่ะ บรรยากาศที่แบบ เนี่ยค่ะได้แล้ว อร่อยอร่อยกว่าโคกเมื่อกี้อยู่ โคกเมื่อกี้มันบ่เผ็ดของลูก ได้แล้วเนี่ย แล้วก็ไม่ได้มีผักอะไรเนาะ แต่แล้วก็จะตักโชว์เหมือนเดิม อันนี้ล้างแล้วนะคะ มันเกาค่ะดู เดี๋ยวก่อน แล้วจากผักนี่แหละ มันไม่มีแล้วค่ะ ขออภัยด้วย อยากโชว์ก็มีแค่ผักแค่นี้เอาจานเก่านี่เนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะเนาะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ โอเค ตักให้หมด ก็ประมาณนี้อะค่ะ เสร็จแล้วค่ะตำส้มตำไทยรัฐได้เสร็จแล้วกับบรรยากาศหิมะ ฤดูหนาวที่นอร์เวย์นะคะ ลมพัด วันนี้ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่หรอกค่ะแต่ว่า ก็อยากมาโชว์ตำส้มตำข้างนอกด้วยบรรยากาศแบบนี้เนาะ หลังบ้านไทยรัฐหลังบ้านแฟนค่ะ เห็นไหมคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีนะคะเดี๋ยวมาโชว์กับทอดไข่เดี๋ยวไทยรัฐไปทอดไข่ที่เหลือให้มันหมดเนาะ เดี๋ยวก็ค่อยมาโชว์รวมๆกันช่วยกดติดตามไทยรัฐด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ที่ เกลือ ใส่ผงชูรสสักหน่อยว่าโอเค ด้วยมาโชว์ทอดไข่ก็ละ ทอดไข่ก็โชว์ค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงจะเป็นทอดสองครั้งที่ว่า ไม่เยอะ แล้วจับกล้อง โอเคไม่เป็นไรอ่ะไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ทอดไข่ใส่เนยเนาะเมื่อกี้ทอดใส่น้ำมันเดือดแล้ว ไม่แรงเลย โอเค โอ้ยมันจะได้ไหมเนี่ย โอ้ใหม่เธอเนาะ โอ้ไม่ได้ก็ช่างมันเนาะ ประมาณโอ้ไม่ไม่ โอเค ค่ะประมาณนี้เรียบร้อยแล้วนะคะให้ตักให้ให้เบิ้งดีป่ะค่ะ อันแรกทอดก็เป็นแผ่นเท่าไหร่เนาะทอดไข่ กินกับตำบักฮง ทอดไข่กินตำบักฮงค่ะเสร็จแล้วค่ะ โอ้ยไม่ต้มเนื้อ กับข้าวไปหนึ่งมื้อผ่านไปเห็นไหมง่ายนิดเดียวก็มาทำ กินกับตำบักฮงเขาได้ด้วยกันค่ะ กับข้าวมื้อหนึ่งต่อใหม่ผสมกันไป สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ